สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องสิมาบอกเลขต่องวดของไอ้หนุ่มสกลครับผม งวดที่แล้วครับ อ้ายลาวก็ได้รับโชคไปหลายเติบครับผม เพราะว่าหยัง เลขวิ่งลาวครับ วิ่ง 7 กับวิ่ง 0 ที่เพิ่นให้ไว้ วิ่ง 7 กับวิ่ง 0 ถ้าผู้ใดจำได้นะครับเนาะ ก็จะได้เห็น แต่ว่าเลขจับคู่ของเพิ่นน่ะ ที่เพิ่นเอาลงให้เบิ่งน่ะ เลขบ่เข้า แต่ว่าเพิ่นไปได้เลขวิ่งครับ แต่ว่าเพิ่นก็ซื้อเบิดหลายอยู่ แต่ว่าก็คุ้มคือเก่า เพราะว่าเพิ่นก็วิ่งหลายคือกัน เพราะว่าเพิ่นก็มักวิ่ง แล้วก็มักเจาะตามสไตล์ของเพิ่นครับผม ส่วนตัวเลขสิมักหรือบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนนะครับ เพิ่นก็ฝากมาบอกว่า เลขบ่เข้าก็อย่าว่ากันเด้อเพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นมักเลขวิ่ง งวดนี้เพิ่นก็วิ่งตัวเก่า 7 กับ 0 งวดนี้เพิ่นวิ่งตัวเก่าเพิ่นว่า 7 กับ 0 แต่ว่าเลขเจาะของเพิ่นนั่นที่เพิ่นจับคู่น่ะ เพิ่นมีให้มาหลายหางอยู่ครับ ก็ลองพิจารณาเอา เพราะว่าความมักของไผของมันเนาะครับเนาะ บ่าวหน่องได้มา บ่าวหน่องเอามาแบ่งปันให้ทุกคนได้เห็น เดี๋ยวสิว่าบ่าวหน่องได้เลขมาแล้วบ่เอามาเว้าสู่ฟัง เพิ่นให้มาตั้งแต่วันที่ 3 ที่ 4 ล่ะ เลขอะ เพิ่นให้มาตั้งแต่วันที่ 3 ที่ 4 แล้ว บ่าวหน่องก็ บางทีบ่าวหน่องสิอัดไว้ อัดไว้ แต่ว่าบ่าวหน่องสิปล่อยมื้อใด อันนี้บ่าวหน่องก็บ่ได้ระบุเนาะครับเนาะ บ่าวหน่องบ่ได้ระบุว่าบ่าวหน่องสิเอาคลิปตัวนี้ลงก่อน ตัวนี้ลงก่อน บางทีบ่าวหน่องไปอัดคลิปล่าสุดลงเลยก็มี แล้วก็คลิปที่อัดไว้ก่อนก็จั่งเอามาลงก็มี บ่าวหน่องสิเป็นแบบนี้ครับ สิบ่ค่อยได้ว่าอัดอันใดก็ลงอันนั้น บางทีบ่าวหน่องก็เอาอันใหม่ลงก่อนจั่งซี้นะครับ แล้วต้องเข้าใจนำ ต้องฟังดีๆนะครับ ต้องฟังให้ดีๆนำ บ่แม่นว่าบ่ฟังได้เลื่อนเอาแต่ตัวเลขจั่งซี้นะ มันก็สิบ่ฮู้ บางทีมันก็จะสับสนนะครับ ไอ้หนุ่มสกลครับ ให้ต่องวดครับ งวดวันที่ 16 มิถุนา 66 เพิ่นบอกว่าวิ่ง 0 วิ่ง 7 กับวิ่ง 0 ตัวเดิม จักบ่ฮู้ มักสองตัวนี่แฮงว่าซั่น มักแฮงว่าซั่น แต่ว่าเลขจับคู่ เพิ่นให้มาหกหาง แล้วก็เลขสามโตมาให้หางหนึ่ง เลขสามโตที่เพิ่นว่าเพิ่นมัก เพิ่นมัก 707 ครับ เลขสามโตเด้ ลาวว่าให้แตกออกเนี่ยล่ะ คืองวดว่างหั้น บ่เบิ้ลก็หาม มันก็ออกมาหามอีหลี 272 272 ครับ เลขหาม แต่ว่างวดนี้ มักแฮงก็คือ 7 ว่าซั่น เราก็เลยว่า ลองเบิ่งเด้อ 707 อันนี้คือเลข 3 โตของเพิ่นหางเดียว เพิ่นให้มาหางเดียวเลข 3 โตคือ 707 แตกออก 2 โตนำแน่ ก็คือมันก็สิแตกออกบ่หลายมันก็จะได้ 07 กับ 77 เท่านั้นล่ะ 07 70 แล้วก็ 77 ก็ลองแตกออกเด้อเพิ่นว่าเด้อบ่แม่นว่าเสือเอาแต่อัน 2 ตัวท้ายเพิ่นว่า แตกออกให้เบิดมันมีจักโตก็แตกออกให้เบิดเพิ่นว่า บัดนี้เลข 2 โต เลข 2 โตเพิ่นให้มา 1 2 3 4 5 6เพิ่นให้มา 6 หางครับ เพิ่นให้มา 02 03 07 53 37 แล้วก็ 39บ่าวหน่องก็ยังทวงเพิ่นเลยได้ว่า เอ้า 63 คือบ่มี 83 คือบ่มีคือผ่านไปจังซั่นแล้วว่า ก็แล้วแต่เพิ่นว่า แล้วแต่ผู้มักแต่ว่าเพิ่นบ่มักเพิ่นบอกสิ บ่าวหน่องว่าเลขบ่มักนี่มันมักออกได้อ้ายว่าซั่น ก็บ่เป็นหยังเพิ่นว่าก็บ่เป็นหยังก็มักจังซี่ก็เอาให้จังซี่เพิ่นว่าจังซี่นะอ่ะตาม สะดวกของเพิ่นเพิ่นมัก ผู้ใดมักก็ซื้อเอาผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้เพิ่นบ่ได้บังคับเพิ่นว่าจังซี่ เข้าใจกันเพิ่นว่าโอเค <laughs> งวดนี้เฮาก็มารับโชคนำเพิ่นคือเก่าครับกับไอ้หนุ่มสกล เลขวิ่งซื้อติดไว้แน่ก็ได้เพิ่นว่าจังซี่นะแล้วแต่เด้อ แต่ว่า เพิ่นซื้อทุกโตเน้นทุกโตเพิ่นว่าจังซี่บ่มีตัวใดว่าสิบ่เน้นเน้นทุกโตครับ เลข 3 โตเพิ่นให้มา707 707 02 03 07 53 73 แล้วก็39เพิ่นมักจังซี่ ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อของไอ้หนุ่มสกลครับไอ้หนุ่มสกลคนโก เดี๋ยวเพิ่นบอกว่า ถ้ามีโค้งสุดท้ายอีกเดี๋ยวเพิ่นสิส่งมาให้เบิ่ง คันมี ก็สิส่งมาคันบ่มีก็แล้วไป เดี๋ยวจังมาย้ำเลขกันอีกเทื่อนึงเพิ่นว่าจังซี่นะบ่มีหยังดอกเพิ่นว่ามันต้นงวดเพิ่นก็ย้าน มันอั้นมันหยังสิเพื่อมันสิหาซื้อบ่ได้เพิ่นก็เลยพยายามจะหา ตัวเลขมาลงให้ไวที่สุดเพราะว่าบางคนก็บอกว่าเอามาลงไวๆแน่ เดี๋ยวมันสิอั้นมันสิซื้อบ่ได้เพิ่นว่าจังซี่ เพิ่นก็พยายาม หาเอามาให้ไวที่สุด เพิ่นบอกว่า ปกตินี่เพิ่นสิเอามาให้ประมาณวันที่ 10แม่นอยู่ดอก เพิ่นสิให้มาประมาณนั้นล่ะแต่ว่า เพิ่นย้านมันอั้นย้านมันหาซื้อบ่ได้เพิ่นก็เลยเอามาไว้ให้แต่เนิ่นๆเพิ่นว่าจังซี่ เดี๋ยว บ่าวหน่องสิไปศาลแม่ฮันนี่ เพื่อจะไปหาตามตัวเลข มีพี่คนหนึ่งอยู่ภูเก็ตครับ เพิ่นอยากให้บ่าวหน่องไปจับลูกปิงปองให้ เดี๋ยวบ่าวหน่องจะไปให้นะครับเนาะ ถือซะว่าบ่าวหน่องเป็นสะพานบุญให้ เพิ่นบ่ได้โอนเงินบ่ได้โอนหยังมาให้บ่าวหน่องดอก แค่ว่าเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ เพิ่นอยากให้บ่าวหน่องเป็นสะพานบุญให้ ให้บ่าวหน่องไปจับลูกปิงปองให้แน่ว่าซั่น ได้ครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องจัดการให้นะครับเนาะ เดี๋ยวคอยติดตามครับ เพราะว่าฝนตก บ่าวหน่องก็ไปบ่ได้ ฝนตกครับ มาย้ำเลขไอ้หนุ่มสกลอีกรอบนึงครับผม 707 707 เลขไอ้หนุ่มสกลครับ สามตัวเน้นๆ เดี๋ยวถ้ารอปลายงวดอีกเทื่อนึง แล้วก็ 02 03 07 53 37 แล้วก็ 39 ครับ มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจครับ เพราะว่าช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางนะครับ ส่วนตัวเลขสิมักหรือบ่มักก็พิจารณาเอา บ่าวหน่องก็พยายามหาตัวเลขมาให้ทุกคน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็รอเสี่ยโชค รอหลายคนอยู่ครับ เสี่ยโชค อาจารย์ลัง แม่น้อย แม่ศรี หลายคนอยู่ครับ ที่ให้เลขไว้งวดว่างหั้น ก็รอๆ ครับ ก็รออาจารย์นิรนามนำ เดี๋ยวเพิ่นได้มาเพิ่นก็คือสิเอามาให้ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าจะเอามาให้พระแรก หลังพระแรกเพิ่นจะเอามาให้ มื้อนี้ก็ยังบ่ทันเห็นอยู่ มื้อนี้ยังบ่ทันเห็นอยู่ ก็บ่แน่ครับ เดี๋ยวอาจจะเอามาให้สายๆ เดี๋ยวคันเอามาให้สายๆ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิฟ้าวอัดคลิปลงให้เบิ่งเลย เพราะว่าหลายคนได้โชคงวดที่แล้วกับพ่อเพิ่นครับ 09 เพิ่นมักไง เพิ่นมักเนาะ เพิ่นมักเพิ่นก็เจาะ 09 ครับ แต่ว่าเลขงวดว่าหั้นบ่มี 72 แต่ก็บ่แน่ครับ งวดนี้เฮาอาจสิแตกสามโตไปคือเก่า หลายคนก็ยังศรัทธาในโตพ่อเพิ่นอยู่ บ่าวหน่องคือกันครับ ได้เลขมากับไผ บ่าวหน่องศรัทธาทุกคนครับ จั่งใดก็ขอให้ทุกคนโชคดี คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนานะครับ มีโชคกับไอ้หนุ่มสกล แล้วก็อาจารย์ทุกๆ คน คิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนา บ่าวหน่องก็ขออวยพรให้ทุกคนได้รับโชคใหญ่ไปนำกันนะครับเนาะ งวดวันที่ 16 มิถุนา 66 สวัสดีครับ